สวัสดีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ และให้กำลังใจเรานะคะ แดงรัตพาสุขขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณเด้อ
มามาจ้า มากินข้าวปุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้
ขอบคุณเนาะพี่น้อง
ข้าวปุ้นน้ำยาปลาทับทิม
ขอบคุณ
ขนมจีนเส้นแห้ง รสใบเตย สีเขียวอ่อน ผักกะมีอันหมักแตง ผักกะหล่ำแล้วก็สลัดพี่น้องจ๋า ผักสลัดบ้านเฮาแล้วก็อันพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน สวนอีหลี นี่สดๆจากต้นปลอดสารพิษ มามามาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะมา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 กินน้ำกันหิวแล้ว
ก่อนกินก็ขอขอบคุณเจ้าพ่อน้อยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าพ่อน้อยนะคะ ที่ทำให้พวกเราเดินก้าวมาถึงวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเพื่อน
มากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้
ทุกคน
อจ้ะ
แม่แฝดน้องหนึ่งน้องโบน้องฝน น้องตุ๊กพี่ใจแม่ปลาทุกคนทีมงานเจ้าพ่อน้อย
แม่ปลา และเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจกันมาตลอด
และเพื่อนๆทุกคน ที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ มาค่ะ ว้าว
น้ำยาปลานิลนะจ๊ะ
โห โห ข่อยเฮ็ดเองแดงเฮ็ดเอง
เชฟแดงจ้ะพี่น้อง เชฟแดงทำนะจ๊ะวันนี้ คอยทากินเด้อจ้ะ มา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 
มาพี่น้องนี่ผักเฮ็ดจังซี่เลยพี่น้อง บ่ต้องหั่นอหย่างมากมายพิถีพิถัน
กินเลยเด้อข่อยหิวข้าว ข่อยไม่ได้กินข้าวเช้าข่อยกินแต่ข้าวแลง
ไม่น่า เอาเถอะ
คือเอาน้ำปลามาเลย
เส้นมันสวยเนาะ
เป็นธรรมชาติ อบแห้ง
เผ็ด
เด้อพี่น้อง
มาเลยจ้ะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องจ้ะ
ผมจะ
แซ่บ
ปูน้ำปลาเนี่ย
อืดบอก
พริกหนู
เด้อสุขุสุคน หอมแซ่บพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้ให้ เบิ่งตอนขั้นตอนเฮ็ดเด้อพี่น้องเป้า
แซ่บ
แซ่บอีหลี
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
มันเฮ็ดแซ่บอีหลี
หยิบผัก น้ำยาป่าจ้า ใส่กะทินิดนึง เป็นแบบบ้านนอกเฮาพี่น้อง
แซ่บแห้ง
ตัดพริกขี้หนูเข้าไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเอง
แคบหมู ไร้มัน สองจับแล้ว
มากมาก พริกขี้หนูพี่น้อง
เฮ็ดเองแซ่บเอง
ดูโดดไปสั่น
แซ่บแห้งบอกว่ามันใส่หมกพริกซีเม็ด
กัดเพ
เผ็ดเผ็ด น้ำมันก็เผ็ด เผ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บ หอมเครื่อง
คืออะไรที่เกิด
หอมกระชาย หอมแดงพริก กระเทียม แซ่บสุดยอด ต้องยกนิ้วให้เชฟแดง ขอบคุณนะคะน้ำแดงของพี่ปู
สาวปูบกเขาไปเนาะแอบกินอยู่ข้าง
สาวปูบ่เขากล้องมาเนี่ย มีแต่สาวแดงกับสาวรัด
ของช่อง ไปพี่น้อง
แซ่บแดงแซ่บ ตัวแซ่บแห้งพี่น้อง ยกจาน สีสดเด้อเด้อ ข่อยสีสดอะไรเบิ่งได้ดีได้นี่ข่อยสดอะไรนี่
สุดยอด แซ่บเลยแซ่บแห้งคนเฮ็ดก็ดีใจพี่น้อง
ข่อยซิกก่อน ข่อยสดเอาข่อยซิกพร้อมข่อยบ่ให้มัน
สดๆ โอ้หมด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  หมด
แซ่บ ไปเลยเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe <coughs> บายบายนะคะทุกคน
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งก็ด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปติ๊ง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 
ค่ะ